ไปดูกันที่งานเสวนามรดกของการปฏิวัติกันบ้างนะคะ มีความเห็นจากนักวิชาการค่ะว่ามรดกของการปฏิวัติคือรัฐธรรมนูญแล้วก็ระบอบประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของสถาบันกษัตริย์ค่ะ มรดกของการปฏิวัติ 2475 เป็นหัวข้อหลักในงานสัมมนาวิชาการที่จัดโดยภาควิชารัฐศาสตร์ วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เนื่องในวาระครบรอบ 8 ทศวรรษประชาธิปไตยไทย ศาสตราจารย์ธเนศ อาภรณ์สุวรรณ อาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่า การปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นมรดกสำคัญจากการปฏิวัติปี 2475 โดยก่อนที่จะมีการปฏิวัติปี 2475 การปฏิรูปการเมืองการปกครองเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แต่ไม่สามารถเดินหน้าได้ จึงเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติขึ้น โดยช่วงแรกของการปฏิวัติคำว่าประชาธิปไตยยังไม่ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งในแง่ปรัชญาทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย เป็นระบอบที่ไร้ประสิทธิภาพ แต่เป็นประโยชน์ในระยะยาว ขณะที่มรดกสำคัญอีกประการคือรัฐธรรมนูญ แต่รัฐธรรมนูญไม่ได้เปิดโอกาสให้คนชั้นกลางและคนชั้นล่าง ซึ่งระบอบประชาธิปไตยจริงแล้ว ยังอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์
สื่อก็ไม่ได้ประชาชนกลุ่มที่เป็นกลุ่มรากหญ้าต่อไปแล้ว บริษัทสื่อใหญ่ๆเป็นองค์กรธุรกิจใหญ่ คนทำสื่อก็เป็นคนชั้นกลางในเมือง คนทำสื่อจึงต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของชนชั้นกลางในเมือง และ connection ของสื่อที่เกี่ยวข้องกับคนทำธุรกิจ รวมถึง connection อธิปไตยที่เป็นอยู่ connection ทางผู้มีบารมีต่างๆหรือเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์สื่อประจบเจ้านะคะ เพื่อความอยู่รอดของตนเองด้วย ความจงรักภักดีนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะคะสื่อมีมากน้อยแค่ไหนเราไม่ไปทราบได้เพราะเราไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะไปเห็นใจ เห็นหัวใจเห็นดวงใจเขาแต่ประเด็นก็คือว่าสื่อนั้น รู้ว่าถ้าทำเรื่องนี้เรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เขาจะได้สปอนเซอร์บางทีสื่อก็ทำสิ่งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสื่อจึงอยู่อย่างที่เรียกว่า คือมรดกด้านหนึ่งคือเกียรติยศชื่อเสียงมรดกด้านหนึ่งซึ่งมันก็พัวพันกับสิ่งที่มันยังแก้ไม่ตกในสังคมก็คือก็รู้ว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครและพอประชาชนก็ทำสื่อเขาขึ้นมาด้วยเสรีภาพของเขาสื่อกระแสหลักก็บอกว่าไอ้พวกนี้สื่อเทียมนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสื่อวันนี้นะคือมรดกที่ทอดตกทอดมาคือมรดก 2475 คืออะไรคือความคลุมเครือถ้าถามดิฉันนะคลุมเครือว่าอะไรคือประชาธิปไตยอะไรคือประชาชนมันคือยังไงสื่อก็รับความคลุมเครือมาแล้วก็แพร่ขยายความคลุมเครือนั้นต่อไปโดยที่ยังอ้างความใหญ่โตของตัวเองอยู่ว่าได้อยู่ข้างกับสิ่งที่ดีๆเสมอประมาณนี้ค่ะ
นี่เป็นเสียงสะท้อนของนางนิธินันยอแสงรัตน์ผู้ช่วยกรรมการอำนวยการอาวุโสบริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนที่บอกว่ามรดกของการปฏิวัติปี 2475 คือความคลุมเครือเรื่องของประชาธิปไตยและคำนิยามของประชาชน โดยหลังจากการปฏิวัติปี 2475 สื่อสารมวลชนต่อสู้เพื่อคนชั้นกลางในสังคมเมืองและเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ให้กับคนชั้นสูงเพื่อผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจของตัวเอง โดยสื่อมวลชนส่วนใหญ่จะนิยมประจบสถาบันเพื่อการอยู่รอดของตัวเองไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนรากหญ้าเหมือนต้นกำเนิดของสื่อมวลชน ขณะที่นายวิโรจน์ตั้งวานิชนักวิชาการอิสระบอกนะคะว่าเสื้อเหลืองและเสื้อแดงคือมรดกของการปฏิวัติปี 2475 โดยหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองการเข้าสู่อำนาจของผู้นำประเทศแบ่งออกเป็น3ประเภทคือการเข้าสู่อำนาจด้วยอาวุธหรือการรัฐประหารการเข้าสู่อำนาจด้วยการเป็นนักพูดนักวิชาการและการเข้าสู่อำนาจแบบนักบริหาร นายวิโรจน์ยกตัวอย่างการวิเคราะห์ของสื่อมวลชนชาวฮ่องกงที่เคยวิเคราะห์ว่าประเทศไทยมีกระบวนการล้มล้างการปกครองระบอบพระมหากษัตริย์3รอบคือปี 2475 และ 6 ตุลาคม 2514 14 ตุลาคม 2519 และรอบที่ 3 คือในปัจจุบันมาประกอบการอธิบายมรดกของการปฏิวัติ 2475 ด้วย